เมื่อวานนี้มีข่าวระทึกอีกเรื่องหนึ่งฮะเกิดที่จังหวัดกระบี่ครับมีคนไข้ที่กำลังรักษาตัวโควิด -19 ที่โรงพยาบาลกระบี่หนีออกมาจากโรงพยาบาลนะครับคุณโน้ต
ครับผม ใช่คือเมื่อวานคือได้รับการเปิดเผยในช่วงเย็นนะครับคือนายแพทย์สุพจน์ภูเก้าล้วนนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่นะครับเขาแจ้งประสานไปยังตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่นะครับให้ช่วยติดตามผู้ป่วยชายนะครับรายหนึ่ง
ครับ
อายุประมาณ 20-25 ปีหลบหนีออกจากโรงพยาบาลกระบี่โดยเป็นผู้ป่วยที่ถูกกักตัวไว้รักษาหลังตรวจพบว่ามีเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับผม พอหลังจากได้รับการประสานเนี่ยคือทางตำรวจกับทางทีมแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลกระบี่ก็เร่งออกติดตามตัวนะครับกระทั่งได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่จากบขส.กระบี่ครับ
ครับ
ว่าพบชายคนหนึ่งเนี่ย มายังจุดตรวจคัดกรองของบขส.แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจพบว่าร่างกายเนี่ยมีอุณหภูมิสูงผิดปกติ ก็เลยรีบประสานตำรวจกับทีมแพทย์เนี่ยครับให้เดินทางไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นผู้ป่วยที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลจริงครับผม
นี่ไงเขาบอกว่ารับตัวชายคนนี้นะครับมาจากเกาะพีพีนะครับมาตรวจสารคัดหลั่งส่งตรวจหาเชื้อปรากฏว่าพบไวรัสก็เลยให้รักษาตัวอยู่ในห้องความดันลบชั้น1 อาคาร
อ่า ใช่ ใช่ ครับ
45 ปีที่โรงพยาบาล
ครับ
แต่ปรากฏว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาครับพยาบาลจะไปวัดไข้ตามปกติอ้าวไปไหนซะแล้ว
ใช่
ไม่อยู่ซะแล้วครับก็เลยคิดว่าน่าจะหนีไปทางระเบียงหลังห้องแน่นอนแล้วก็กระโดดออกไปฮะก็เลยประสานตามตัวจนเจอนี่แหละ
ครับ ครับ ครับก็เบื้องต้นเนี่ยชายคนนี้ก็อ้างว่าจะพยายามเดินทางกลับบ้านในพื้นที่จังหวัดตรังครับ
เอา
ทีนี้ก็เลย ทางเจ้าหน้าที่กับตำรวจเนี่ยก็ขอต้องดำเนินคดีคือเขาขอดำเนินคดีเป็นตัวอย่างเลยนะว่าเพราะว่า ในข้อหาความผิดตามพรบโรคติดต่อครับ
เออ
เพราะว่า กรณีเนี้ยเขาอยากให้ทุกคนมีจิตสำนึก
อืม
โรคนี้มันเป็นโรคระบาด ที่อันตรายสูงสุดเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
คือต้องเก็บตัวรักษาแล้วก็ ถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสแพร่เชื้อเพิ่มขึ้นไปได้อีกครับก็เลยดำเนินคดีเป็นตัวอย่าง
ก็จริงๆพี่อยู่อีกกี่ไม่กี่วันก็น่าจะดีขึ้นแล้ว
ครับ
นะตามกำหนด14วันนะครับแต่ว่า14วันมาถึงกักตัว
ครับ ครับ
นะฮะถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ยดูตามอาการครับบางคนอาจจะต้องอยู่เป็น
ใช่
20-30 วันก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ใช่
ก็น่าจะเอาอยู่นะ
อืม
อย่างนี้กลายเป็นโดนข้อหาไปอีก
ครับผม
อย่างนี้ถือว่าไม่มีจิตสำนึกนะฮะใช้ไม่ได้นะครับถ้าอย่างนี้นะฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
เอามาดูเรื่องของแพงหน่อยนะครับหลังจากที่ ประกาศพรกฉุกเฉินแล้วก็ยืนยันว่าห้ามกักตุนห้ามของแพงนะครับแล้วก็จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดจัดการกับไอ้พวกนายทุนหน้าเลือดพวกนี้เนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ครับคุณอัจฉริยะนะครับก็ได้โพสต์นะลงใน
อืม
เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับบอกว่าพรุ่งนี้หมายถึงวันนี้ฮะจะไปจับรายใหญ่ที่ขายหน้ากากแบบโหดๆ
อืม
การทำงานจับคนขายมันยากมากต้องเฝ้าเหยื่อให้ขายของให้ถ้าเจอรายเล็กเหนื่อยไม่คุ้มจะเอารายใหญ่ก็ต้องหาเงินจำนวนมากไปซื้อบางครั้งต้องหิวต้องอดทน เพราะว่าเขาจะเอาหน้ากากเนี่ยเขาบอกว่าจะไปให้หมอพยาบาลเนี่ย
ครับ
นะครับนี่ฮะก็เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้จะไปจับ
อืม
แกทำมาหลายวันแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ได้หน้ากากเนี่ยก็เอาไปให้หมอพยาบาลที่ขาดแคลน
ครับผม
นะครับนี่ครับ หน้ากากนี่ยังเป็นมหากาพย์อยู่นะ
อืม ยังไม่ได้ข้อสรุป
เดี๋ยวผมจะต้องทำแคมเปญและตามล่าหน้ากาก 2.50 บาท
ครับผม
นะฮะนี่ยังไม่เจอเลย
ใช่
<laughs>